ดุยในฐานะมึงก็เป็นเพื่อนกูนะเพื่อน
ครับ
โอ้อยู่มานานเนาะคบกันมาหลายปีเนาะตั้งแต่พุ่มพวงงานเมื่อ
เออผมมาหลายปี
4-5 ปีก่อนเนาะ
ใช่4-5 ปีก่อน
เราก็ได้รู้จักกันตรงนั้น
สร้างคอนเทนต์มานานมาก
ทำคอนเทนต์มานานมากโอ้เมื่อก่อนดุยนี่มีแต่คนดูถูก
ดูถูก
โอ้โหอยู่ชั้นล่างเลยฮะ
อยู่ ชั้นล่างเลย
มีคนอยู่ชั้นล่างกว่ามึงอีกนะ
ไอ้วันนี้มันบ้าเปล่าใส่ผ้าเต็มคอ
เออ ใส่บ้านพ่อถามงี้อ่ะ
ใช่
เหรอแล้วมึงแล้วตอนนั้นที่ไปเล่นหนังพ่อนี่ยังไงไปเจอไงลองเอา
<laughs> ก็เจอหน้าสันไอ้นั่นเลยไปรษณีย์กลางบางรักไม่นึกว่าพ่อจะมาถ่ายหนัง
มีคนจะขอคุยด้วย
โอ้พี่เก่งโอ้พี่หนงสวัสดีครับ โอ้นี่พี่ชายผมนี่โอ้ตั้งแต่กบอยู่ผมขี่รถไปเป็นไงล่ะพี่
พี่น้อง
พี่เก่งไงนี่พี่เก่งพี่ชายผมนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่างเงี้ย
กำลังสัมภาษณ์ว่าได้ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย อ๋อผมได้
<laughs> เรามาเล่าประวัติกันต่อ ช่วงที่ เองไปเจอพ่อคือจังหวะ
จังหวัดที่อยู่ทำงานไปรษณีย์กลางบางรักพอดี
คือไปขายของกลับมาหรือไง
กลับมานอนพัก
แล้วไป นอนพัก
ทีนี้ก็ไปรอพ่อก่อน
เราพอก่อน
ช่วงนั้นมันโควิด
โควิดใช่ไหม
ทีนี้พ่อดำมาถ่ายอยู่หน้าบ้านพอดี
เอาเองกลับไปบ้านพอดี
เดี๋ยวตื่นมาปั๊บเอ้า
พ่ อเห็นไอ้ดุยนี่ว่าเพราะเองเคยออกรายการอะไรนะ
ใช่
รายการตีสิบ
ใครคือใคร
ตีสิบป่าวะ
อีสิบก็เคยไปใครคือใครตัวตนที่แท้จริงก็ไป
แล้วก็ พ่อ ก็เลยบอกว่าไอ้นี่ดุยนี่ว่าเลยให้เขาเข้าฉากหนึ่ง
ฉากหนึ่ง
โอ้โหแล้ววันนั้นเล่นทั้งเรื่องเลย
อ๋อฉากเดียวพี่
<laughs> เดี๋ยวทั้งเรื่องไง
ไอ้เหี้ยแม่โดนยิงตายฉากแรกใส่ผ้าเยอะๆผมดัง
ไอ้ ดัง โอ้ดังเลยนะ บริการ
หน้าหัก
หน้าหักและหน้าเหลี่ยม
หน้าหักหน้าหัก
หน้าหักหักมันมึง <laughs>
หน้าหัก ไอ้นี่เราหน้าโด่งไอ้นี่หน้าหัก
ตอนนั้นน่ก็ได้อยู่กับพ่อตลอดเลย
ใช่เลยไม่รู้พ่อป้าบอกกูไม่น่าไปถ่ายหน้าบ้านมันเลย
นะ ทำไมอ่ะ
มาเจอมัน
ต้องมาเลี้ยงดูมึงอีก <laughs> แต่พ่อชมมึงมากเลยไปไหนนี่ขาดมึงไม่ได้เลย
ก็ต้องมาเลี้ยงดูมันอีก คน ใช่
เพราะว่าต้องมีพ่อก็ต้องเหงาแล้วมีบะมีบีบมีนวดตลอดเวลา
พ่อเหงาไง ใช่ กิน
เองเป็นคนดีที่พ่อ
คนเราทำอะไรแต่ต้องนึกถึงพ่อถึงแม่ไปก่อน
พ่อนี่สุดยอดแต่ละเป็นคนที่
แต่กินเบียร์ก็คนละครึ่ง
คนที่จะเข้าหาพระหาพ่อนี่ยากนะดุย
คนนี้ก็นี่ไง
ยากมาก
มันก็เหมือนพระเหมือนพ่อเหมือนแม่เราอะ
อืม อ่า
กราบไว้ก่อนกราบสูงไว้
แต่ วันที่มึงไปว่าบอกว่าหวัดดีพ่อเนี่ยพ่อถามเลยตกลงมึงเป็นพ่อกูแล้วเป็นลูกกู
ก็
<laughs> เพราะหน้ามึงแก่
ทุกวันนี้พ่อ <laughs> ทุกวันนี้พ่อก็บอกไม่รู้จะเรียกมันพ่อหรือลูกยังงงกับชีวิต
<laughs> มึงแก่กับ <laughs> เพราะหน้ามึงแก่ครับ
ไม่รู้หน้าใครแก่กว่ากันผมยังงงเหมือนกันนะ
เออเออ แล้วเล่นมากี่เรื่องแล้วกับพ่อ
โอ้หลายเรื่องเหมือนกันแล้ว7-8 เรื่อง
โอ้โหนี่ก็ได้ตังค์เยอะเลย
ก็ยังหาเหมือนเดิมครับ
ได้เยอะได้เยอะ
หมดแล้วครับเหมือนกัน
ได้แล้วก็ได้ข่าวว่าได้เป็นก้อนเลยเหรอ
ก็ถือว่า เป็นก้อนเลยครับ
เงินเหรอ
ก้อนขี้ครับ
<laughs> เดี๋ยวพ่อก็รู้ว่าพ่อเขาให้จริงๆ
<laughs> ให้จริงๆ
เขาน่ารักพ่อก็น่ารัก
พอได้ ทำบ้านให้แม่อยู่ได้เสร็จ
เอาฝากขอบคุณพ่อนะครับในเราเดี๋ยวได้ TikTok ดู
ขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับพ่อหม่ำที่ให้บารมีผมนะครับคุณแม่ด้วย
ฮะ
ทีมงานบั้งไฟป้าป้าสัก
ถ้าไม่ได้พ่อหม่ำแม่มดก็
ไม่ โอ้
ทุกวันนี้ไม่ได้เกิดฮะ
ไม่ทุกวันนี้ก็ ไม่ได้เกิด
ไม่รู้ใครบีบจิ้มไว้
อ๋อก็ผมด้วย
<laughs>
ครับ
โอเคนะสัมภาษณ์ดุ๊ยดุ่ยมาแล้วฮะเพราะว่าเป็นชีวิตตลกที่
โอเค สู้ชีวิตครับ
สู้จริงๆสมัยก่อนเขาก็คล้องพระเป็นพันๆองค์คล้องพระขายพระฮะ
ก็มาแสดง
พระของเขานี่แท้จริงๆนะครับ
แท้ครับ
ปลอมแท้ๆฮะ
ครับปลอมหมดครับ
<laughs>
คนไหนเช่าไปผมก็สาธุนะ
สวยชิบหาย พระไม่พระรอดที่คนไม่รอด
พระรอดแต่คนไม่รอดครับผมหลายเที่ยวแล้ว
โอเคพอ ครับแล้วเจอกันนี่สัมภาษณ์แค่เทปแรกเนาะไว้คราวหน้าก็เจอกันนะครับ
เทปแรก ครับผม
บ๊ายบาย
มีเพื่อนรักเพื่อน love ไปเลย
คนรักดุยดุย กับด็อกแดกมันดอเหมือนกันฮะ
เดี๋ยว ดอเหมือนกัน
อันนี้ไอ้เป็นดอใหญ่ดอเล็ก
<laughs>